สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกๆคนนะครับ วันนี้คุณครูจะมาสอนนะครับ การเรียงเศษส่วนนะครับ โดยการใช้อะไรครับคอรนออีกเช่นเคยครับ ข้อแรกคุณครูได้สอนไปแล้ว วันนี้จะมาอธิบายในข้อที่ 3 นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับข้อ 3 นะครับ มันมีข้อที่แตกต่างจากข้อแรกอยู่นิดนึงก็คือ ปกติมันจะเป็นเศษส่วนหมดเลยครับ แต่ข้อนี้มันจะมีอะไรครับจำนวนคละนะครับปนมาด้วยดังนั้นไม่ยากครับ เราก็เปลี่ยนจำนวนคละให้ตัวนี้เป็นเศษเกินนั่นเองครับนะครับ วิธีทำก็ทำแบบนี้นะครับ เราเปลี่ยนเลยนะครับคุณครูทำให้ดูเลยนะครับ ตัวแรกครับจำนวน1เศษ3ส่วน4เราก็เปลี่ยนโดยการเอาตัวข้างล่างไปคูณตัวข้างหน้าครับ ล่างคูณหน้าบวกบนนะครับ4 1เป็น4บวก3เป็น7ส่วน4นะครับ ตัวที่2ต้องทำไหมครับ ไม่ทำครับ ตัวเดิมครับ29ส่วน12ครับ ตัวที่3 8ส่วน6นะครับ ตัวที่4ครับ ล่างคูณหน้านะครับ8 2 16 17 18 19นะครับ เป็น19ส่วน8ตัวที่4ครับ ล่างคูณหน้าครับ3 1เป็น3บวก10เป็น13ส่วน3เหมือนเดิมนะครับ ตัวส่วนยังเป็นตัวเดิมนะครับเรียบร้อยแล้วครับ เราได้เป็นเศษมีทั้งเศษเกินมันก็จะเป็นเศษเกินมาเลยนะครับ แล้วเราก็มานำอะไรครับนำส่วนมาหาครนครับ เราก็นำส่วนมาหาครนเลยครับ ส่วนคือตัวนี้ครับ ก็คือเลขอะไรครับ42 6 8 3ครับคุณครูก็เหมือนเดิมครับ หารยาวเหมือนเดิมครับ เราต้องการส่วนให้มันเท่ากันนะครับครูก็เอา42นะครับ6 8 แล้วก็3มาหาคอรนอนะครับ มันมีจำนวนคู่เยอะครับ แล้วก็มีจำนวนคี่ด้วย ดังนั้น ถ้าหารไม่ครบทุกตัวไม่เป็นไรนะครับ ขอให้ได้ประมาณสัก2หรือ3ตัวขึ้นไปอ่ะคุณครูจะใช้2ในการหารนะครับ2 2เป็น4 2 6 12นะครับ2อะไรครับ2 3เป็น6 2 4เป็น8อันนี้หารไม่ได้ก็ดึงลงมาครับ หารต่อครับ2อีกครับ2 1เป็น2 2 3เป็น6เห็นไหมครับ2 3 3ไม่ได้ก็ลงมาครับ2 2เป็น4 2ไม่ได้ก็เอาลงมานะครับคราวนี้ต่อไปเป็นแม่อะไรเห็นครับ เห็นแม่3ไหมครับ แม่3มันมี3ตัวเราเอาแม่3หารเลยนะครับ ยังไม่จบนะครับ มันต้องหารให้เป็นเลข1นะครับ3 3 1เป็น3 3 1เป็น3เห็นไหมครับ ตอนนี้หารไม่ได้ก็ดึงลงมา3 1เป็น3เห็นไหมครับโอ้โหครับได้เกือบครบทุกตัวแล้วครับ ไม่เป็นไรครับ เหลือตัวหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ก็คือเขียนให้เป็นรูปตัวอะไรครับ ตัว L นะครับ เราก็มาเขียนข้างล่างครับเอาเลขอะไรบ้างครับ2 2 3 1ไม่ต้องนะครับเพราะมันคูณกันแล้วมันได้เท่าเดิมก็เอา2มาครับจับคู่เลยครับ2 2เป็น4 4 2 8 4 3 12 12 2เป็น24เราก็ได้คอรนอมาแล้วคือ24ดังนั้นข้อนี้คอรนอนะครับ ที่เราหาก็จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ24หมายความว่าไงครับหมายความว่าส่วนทุกตัวตรงนี้เราต้องทำให้มันเป็น24ให้หมดนะครับเราก็มาทำวิธีเดิมเลยครับ นำเศษส่วนแต่ละตัวเรามาเขียนเหมือนเดิมนะครับตัวแรกเป็น7ส่วน4นะครับ ตัวที่2 29ส่วน12ตัวที่3 8ส่วน6ตัวที่4 19ส่วน8แล้วก็ตัวที่5 13ส่วนเท่าครับ3ส่วน3นะครับ ดำเนินการเลยครับวิธีทำเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างตัวแรกให้ดูนะครับ ใช้การหารยาวครับคอรนอที่เราหาได้คือ24ใช่ไหมครับเรา24ไปเป็นตัวตั้งครับแล้วก็เอาตัวส่วนแต่ละตัวมาหารนะครับก็คือตัวแรกก็คือตัว4ก็4ไปหาร4ได้24ครับ4 6เป็น24เห็นไหมครับ แล้วก็เหลือ0อ่ะ คุณครูก็จะนำเลขที่เราหารได้ก็คืออะไรครับ6ตัวนี้มาคูณครับ คูณเลยนะ ครูจับคูณเลยนะครับแบบนี้ครับ ซึ่งเศษส่วนใหม่ที่เราได้มันต้องส่วนเท่าไหร่ครับ24อยู่แล้วทุกตัวครับแต่ตัวข้างบนนี่แหละตัวที่เราต้องมาหาเพิ่มเติมครับ6 6 3 6 6 7เป็น42นะครับตัวที่2ครับ คุณครูก็จะเอา12ตัวนี้ไปหารดังเดิมนะครับแต่ตอนนี้ต้องไปหารเองนะด้วยความรวดเร็วนะครับแต่ข้างล่างมันต้องเป็นเท่าไหร่24เหมือนเดิมครับ12เป็น24ก็12เกิดจากการคูณอะไรครับคูณ2นั่นเองนะครับแล้วข้างบนก็ต้องคูณเลยด้วย2ด้วยครับก็เหมือนเอา29ไปคูณ2ครับ29คูณ2ครูสอนมาแล้วนะครับคูณมาแล้วก็คือได้58นะครับต่อครับตัวที่3ครับ6คูณใน24ครับ6คูณ4ครับ ถ้าไปหารก็จะได้6คูณ4เหมือนกันนะครับอ้าว6คูณ4ก็6 4เป็น24ตัวล่างครับ8 2 6 8 3 24 8 4 32นะครับ ต่อไปครับเป็น8ครับ8 2 6 8 3นะครับหรือเอา8ไป เอา24ตั้งหารด้วย8นั่นเองครับหารได้3อ่ะคุณครูก็ทบคูณเลยนะครับ ข้างล่างก็เป็น24ตัวเดิมนะครับก็จะเหลือแค่19คูณ3นะครับได้57นะครับ เหมือนเดิมครับ3คูณใน24ครับ3เห็นไหมครับตัวนี้เป็นตัวคูณตัวนี้ก็ต้องมาเป็นสลับกันใช่ไหมครับหลักการนะครับเวลาเราเจอ เราจะได้ไม่ต้องไปหารในเสียเวลานะครับ เมื่อกี้8คูณ3ตัวนี้3ก็ต้องมาคูณ8มันถึงได้อะไร24เหมือนกันนะครับ ก็จะเหลือแค่13คูณ8ได้เท่าไหร่ครับโอ้ตัวนี้เลขเยอะหน่อยครับ104ครับเรียบร้อยครับเราได้เศษส่วนใหม่แล้วนะครับซึ่งเป็นไงครับส่วนเป็นไงเท่ากันหมดเลยครับเราก็มาพิจารณาที่เศษเหมือนเดิมนะครับตัวไหน บังเอิญข้อนี้มันเป็นการเรียงจากน้อยไปมากนะครับเราต้องเอาตัวที่มันน้อยสุดเป็นตัวแรกครับ เราก็มาตอบรอเลยนะครับข้างล่างนะครับถ้าเป็นในแบบฝึกหัดเรียนตอบข้างล่างนะครับ ตัวไหนเป็นตัวที่น้อยสุดครับก็สังเกตทีละตัวครับ3 2อ้าวตัวนี้น้อยสุดตัวนี้ต้องเป็นอันดับ1ครับ น้อยสุดอันดับ1ซึ่งมาจากอะไรครับ8ส่วน6เราเขียนรอเลยครับ8ส่วน6อันดับ2นะครับ32 57 42ครับเป็นอันดับ2ครับน้อยอันดับ2มาจากอะไรครับมาจาก7ส่วน4ซึ่ง7ส่วน4 7ส่วน4มาจากอะไรครับ7ส่วน4 7ส่วน4เป็นตัวแรกที่มาจากต้องเอาตัวที่เป็นคำที่เป็นโจทย์มาตอบนะครับมาจากจำนวน1เศษ3ส่วน4นะครับต้องรู้เศษแล้วก็ได้ครับ เรียบร้อยครับ ต่อไปตัวที่3ครับ57ตัวที่3เป็นตัวนี้ครับ อันดับ3เนาะอันดับ3มาจาก19ส่วน8 19ส่วน8ก็มาจากอะไรครับ จำนวน2เศษ3ส่วน8ครับ อันดับ4ครับอันดับ4เป็นตัวนี้ครับ น้อยเป็นอันดับ4มาจาก29ส่วน12อันนี้ไม่ได้เปลี่ยนนะครับก็เป็น29ส่วน12นักเรียนต้องเอาตัวโจทย์มาตอบนะครับเอาตัวที่เป็นคำถามมาตอบ อย่าไปเอาตัวที่เราเปลี่ยนเป็นเศษเกินนะครับตัวนี้ไม่เอานะครับเอาตัวนี้ตัวบนมาตอบ ต่อไปครับตัวสุดท้ายก็เป็นตัวนี้ครับตัวที่5 13ส่วน3มาจากอะไรครับ104มากสุดครับก็คือ อันดับสุดท้ายเลยนะครับมาจากจำนวน1เศษ10ส่วน3นั่นเองเรียบร้อยครับโจทย์ข้อที่3นะครับยังไงก็ให้นักเรียนไปฝึกนะครับมันยังเหลืออีกประมาณข้อที่2นะครับลองไปทำดูส่วนข้อที่3ถ้าใครไม่เข้าใจก็ให้ดูวิธีทำของคุณครูเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตไปก่อนเดี๋ยวเรามาต่อกันครั้งหน้าครับสวัสดีครับ